จากการที่กรมทหารราบที่ 13 ได้รับมอบข้าวสารจำนวน 1,500 กิโลกรัมจากบริษัทเบนซ์อุดรธานี คณะหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารกองทัพภาคที่ 2 รุ่นที่ 4 และรับมอบน้ำดื่มจำนวน 3,000 ขวด จากบริษัทอยู่เจริญคอนกรีต 1996 จำกัด และกลุ่มทีแปงอุดรธานี เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ป่วยติดเตียง ประชาชนยากไร้ และผู้มีรายได้น้อย ต่อมากรมทหารราบที่ 3 ได้จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน เข้าดำเนินการสำรวจผู้ป่วยติดเตียง ประชาชนยากไร้ และผู้มีรายได้น้อย พื้นที่ชุมชนรอบค่าย พื้นที่อำเภอหนองแสง พื้นที่อำเภอกู่แก้ว และอำเภอหนองงัวซอ จังหวัดอุดรธานี จากนั้นเมื่อห้วงวันที่ 8 ถึง 11 สิงหาคม 2565 พันเอกจักรพงษ์ โพนาแค ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 และชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน ชุดปฏิบัติการหมอเดินเท้าร่วมกับบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ได้ดำเนินการแจกจ่ายข้าวสารและน้ำดื่มให้กับผู้ป่วยติดเตียง ประชาชนยากไร้ และผู้มีรายได้น้อย ในพื้นที่ชุมชนโนนภูทอง ชุมชนดงวัด ชุมชนบ้านม่วง ตำบลหมากแข้ง ชุมชนหนองหิน ชุมชนหนองบัว บ้านกกสะท้อน ตำบลบ้านตาด พื้นที่ตำบลแสงสว่าง ตำบลนาดี อำเภอหนองแสง ตำบลคอนสาย อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี และในพื้นที่ตำบลหนองแซงสร้อย อำเภอหนองงัวซอ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นห้วงที่หน่วยจัดกำลังพลเข้าทำการฝึกนอกที่ตั้ง เป็นหน่วยหมู่ตอนหมวดประจำปี 2565 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ครบรอบ 90 พรรษา